ข่าวของคุณชุไทยวงศ์บุญมีนะครับจัดกิจกรรมส่งเสริม KKBS CSR ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับโครงการ KKBS CSR ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการส่งเสริมให้กับบุคลากรได้แสดงพฤติกรรมตามค่านิยมองค์กร อีกทั้งเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของคณะและเพื่อสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานเมื่อวันที่สี่เมื่อวานนี้แหละครับวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ห้อง วังเลิศ สมาร์ทคลาสรูมคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือว่ามขเนี่ย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีผู้บริหารมขเป็นประธานในการเปิดโครงการ KKBS CSR ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี นางดารารัตน์อุ่นคำผู้อำนวยการกองบริหารงานคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กล่าวรายงานตลอดจนผู้บริหารและบุคลากรคณะผู้บริหารส่วนราชการนักเรียนและผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานโดยมีนางดารารัตน์อุ่นคำผู้อำนวยการกองบริหารงานคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมข.ได้กล่าวว่าด้วยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก โดยคณะได้กำหนดวิสัยทัศน์คือสถาบันการศึกษาชั้นนำและเป็นเลิศด้านการบริหารธุรกิจและการบัญชีที่ได้มาตรฐานสากลภายใต้พันธกิจหลักคือ หนึ่ง สร้างและพัฒนานักบริหารธุรกิจผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีและผู้ประกอบการที่ให้มีความรู้ความสามารถในการแข่งขันทั้งในยุคปัจจุบันและอนาคต สอง สร้างสรรค์ผลงานวิจัยที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและ สาม บริหารวิชาการแก่สังคมอย่างมีคุณภาพในการบริหารองค์กร ทางด้านนางดารารัตน์ยังกล่าวอีกว่าทางนี้คณะยังได้กำหนดค่านิยมขององค์กร คือรวมพลังสร้างสรรค์สังคม Social Responsibility เพื่อให้บุคลากรมีจิตสาธารณะและมีความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคมซึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการขับเคลื่อนผลการดำเนินงานของคณะ ให้บรรลุวิสัยทัศน์ ในการนี้คณะได้เล็งเห็นความสำคัญในการสนับสนุนหน่วยงานส่วนราชการ ใช้พื้นที่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนท้องถิ่นโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานราชการอื่นโดยที่ผ่านมาคณะได้จัดกิจกรรมในการบริหารวิชาการและบริจาควัสดุอุปกรณ์คณะที่ไม่ได้ใช้งานให้กับโรงเรียนและสถานที่ราชการต่างๆเพื่อนำไปใช้ประโยชน์โดย ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นคุรุภัณฑ์สำนักงานคุรุภัณฑ์คอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นเพื่อให้เป็นการดำเนินงานดังกล่าวให้เกิดความยั่งยืนคณะภายใต้โครงการ KKBS CSR เป็นประจำสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดำเนินงานโครงการ KKBS CSR ได้ดำเนินการเป็นครั้งที่สามโดยครั้งแรกได้ดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คนสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น แปดสิบ คนประกอบด้วยบุคลากรคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีผู้บริหารผู้แทนจากหน่วยงานราชการครูนักเรียนจากหกโรงเรียนและสถานีตำรวจภูธรภูเวียงซึ่งกิจกรรมในการบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้งานที่ไม่ได้ใช้งานแล้วมอบให้กับหน่วยงานราชการอื่นเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการติดต่อทางราชการต่อไปประกอบด้วยคุรุภัณฑ์คอมพิวเตอร์สำนักงานไฟฟ้าและวิทยุโต๊ะเก้าอี้ตู้เอกสารรวมทั้งสิ้นแปดสิบรายการ ทางด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีได้กล่าวเปิดโครงการว่า KKBS CSR ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ว่าโครงการ KKBS CSR ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โครงการประจำปีงบประมาณนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ อ่า Corporate นะครับ อ่า Social Responsibility หรือที่เรียกสั้นๆว่า ซี เอส อาร์ นั้นช่วยให้การดำเนินงานขององค์กรเติบโตไปพร้อมๆกับภาพลักษณ์ที่ดีที่เป็นแนวทางสำคัญในการดำเนินงานขององค์กรต่างๆสมัยนี้ ด้วยการที่ทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องนอกเหนือจากเรื่องของรายได้แต่ยังแสดงออกถึงความใส่ใจของสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมซึ่งสร้างให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือจากกลุ่มผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีว่า ซี เอส อาร์ กลายเป็นหนึ่งกลยุทธ์ในการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันโดยกระแสของการทำเพื่อสังคมก็ได้กลายเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญและสนับสนุนองค์กร ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมในทุกๆมิติ การทำกิจกรรมเพื่อสังคมนั้นจะช่วยสร้างให้เกิดความไว้ใจความน่าเชื่อถือสร้างภาพลักษณ์และการสนับสนุนในการทำสิ่งต่างๆเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมให้องค์กรใหญ่ๆหันมาให้ความสำคัญอย่างจริงจังนี่คือคำกล่าวของดอกเตอร์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีนะครับอันนี้ก็ถือว่าทางรายการทางสถานีของเราก็ถือว่าเป็น ซี เอส อาร์ กันนะครับเนาะนะครับอ่านำมาให้พี่น้องได้เข้าใจว่าในงวดต่อไปนะครับก็ไปลองเบิ่งนะครับไปลองไปขอดูนะครับว่าทางโรงเรียนหรือว่าทางหมู่บ้านของเฮานี่ต้องการอยากจะได้ตู้เอกสารนี่พอมีมาให้บ่นะนะครับก็ลองไปติดต่อเพิ่นเด้อลองติดต่อครับคณะ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับติดต่อรองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีนี่แหละนะครับลองเบิ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่คุณชูไทยวงศ์บุญมีส่งมานะครับ